ที่นี่ภาคใต้ก็เราเป็นเมืองด้ามขวานอันนั้นเป็นเมืองด้ามขวาน บ้านเมืองเราเป็นเมืองติดสบาย สิบสี่จังหวัดภาคใต้มั่มพอรู้ไหมถ้าไม่มีจังหวัดกระบี่จังหวัดเดียวบ้านเมืองอื่นไม่ได้เกิด ทำไมจังหวัดกระบี่เป็นเมืองพ่อเมืองแม่ มันเมืองพ่อเมืองแม่เพื่อคุยลายกว้างว่ากระบี่นี่มีตั้งเมืองคนยิงตั้งเมืองคนชายอันเออเมืองคนยิงตีน้อยเขาพนมอ๋อ เมืองคนชายปลายพญาอ๋อ แล้วเขาได้กันไหมไอ้เขาผนมกับปลายพญาอันได้กันนะ ได้กันแค่น้อยไปได้กันตีเอาลึกอ๋อ ได้กันเสร็จเดินมาล้างเนื้อกล้องนี่ <laughs> เดินกันนะ ได้กันนะตัวนะได้กัน อันเออโรยจังหวัดกระบี่โตรู้ตั้งปี ทีนี้กูอยากสาไปโตวัดตีมาตีไป ก้องลำทับตีมาตีไปก้องอำเภอลำทับเคยเลยดนดนดน ไม่ใจดน กูแรงตีมาตีไปตีก็ได้เรียกอำเภอลำทับพี่น้องเจ้าลำทับแควนแควนน้องเดียวมากเพราะฉะนั้นอัดวีซีดีเราต้องเล่าประวัติลำทับไปได้กว้างมึงรู้ไหมประวัติลำทับคุณลายกว้าง
วันนี้เตือนโบเด็กๆอยากให้เพื่อนแควกและเหมือนกับแควกนม นมกลอกเป็นนมโบราณอยู่คู่ชาวบ้านและมานานไม่มอง เป็นนมเอกตะกิดพอเพียงเอาไว้ทำเลี้ยงไอ้โบโลกดก อานมเอินราคามันแพง อานมเอินราคามันแพงไอ้ลูกเธอแพงเอามาแทงนมกลอก แควก อนมกลอก วันนี้วันนี้มันต้องมีปัญหา วันนี้เออ ให้มึงสังเกตเลยวันนี้องค์หญิงตามองผิดปกติ ปกติองค์หญิงจะบอกพบเราแกต้องยิ้มแย้มแจ่มใสใช่ไหมแก แต่วันนี้มึงแลแต่หน้าตาแกเคร่งเครียดมึงลองตามแกเลยแต่ว่าแกไม่บายใจเลย โอองค์หญิงที่เคารพครับ บัดนี้กระกระหม่อมอยู่ตรงไหนขึ้นมาแล้ว สังเกตอากับกิริยาดูมันว่าองค์หญิงไม่สบายพระทัยโปรดจะบอกกระกระหม่อมอยู่ตรงไหนไหมว่าองค์หญิงตามองเรื่องอันใด พี่ตองที่เคารพพี่ตองนี่จ้างสังเกต อยู่กันทุกวันนี่พระเจ้าค่ะ พอจะสังเกตได้ คือบัดนี้น้องมีปัญหาเป็นอย่างมาก องค์หญิงมีปัญหา เรื่องไรพระเจ้าค่ะ พี่ต้องจำดวงแก้วดวงหนึ่งได้ไหม ดวงแก้ว ดวงแก้วแต่ว่ามาติดใจยศประราชทำให้มันเราเจริญใช่ พี่จองดูหรือเปล่าว่าหลังจากดวงแก้วดวงนั้นมาจากติดยศปราชา มันสร้างความเจริญนครไอ้กับนครของเราก็จริงอยู่แต่น้องต้องพบกับความเดือดร้อน องค์ยิ่งแม่ความมาเพื่อ ได้มีผู้ชายลึกลับคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นพร้อมๆกับดวงแก้วดวงนั้น ทุกอย่างที่ปรากฏตัวขึ้นมาผู้ชายนั้นต้องใช้กำลังข่มขืน จนบัดนี้น้องมีท้องสามเดือนแล้ว เออ องค์ยิ่งอะไรก็ว่าทองค่ะ เออจ้ำอะไรก็ว่าเดือนค่ะเออไม่รู้ใกล้อะไรก็ว่าตั้มค่ะชิปอะไรก็ว่า หน้าว่าตายอะไรก็ว่าอุ้ง เป้าอยู่เฟือแกไม่รู้นี่จะรู้ถึงม่อมปอเดี๋ยวตายโอ่งชาติไม่เลือดจะกุน มานอนกว้าวอยู่ปลื้อไม่รู้ตำอยู่องค์ยิ่งต่อมึงตามแน่แต่ตรงไหวเราตำปลื้อองค์ยิ่งครับ องค์ยิ่งเราตำเปลือกับบอกมาเลยบัดนี้กระกระหม่อมโยตองและลูกน้องนั้นขึ้นมาแล้ว องค์ยิ่งมีไรแต่กระกระหม่อมโยตองและลูกน้องปฏิบัติบอกมาเลย บัดนี้กระกระหม่อมโยตองและลูกน้องตั้งร่องปลอมเลวพระเจ้าค่ะ อาแกมึงจะต่อยที่ ฮะจะต่อยใครกูกลับไปเจียงว่าลูกผีตะกี้ กำกับลูกน้องร้องกำกับลูกน้อง เราเคยเป็นลูกผีกูมาได้ คนที่เป็นลูกผีคนได้ใจมันต้องตึงคนที่เป็นลูกผีคนได้ใจมันต้องกระปอด คนที่เป็นลูกผีคนได้ดูต้องเหมือนยายจาม ต้องเหมือนยายอีดอันต้องเหมือนอบตเสรีอันต้องเหมือนอบตธรรมนูญได้ไหมเนาะอันคนได้ใจไม่ตึงก็มาโยนให้ลงนายกมั้ย ก็อบตเสรี อันน้องผู้ใหญ่อีดนั่นเอออันมึงเล่นคนเรามันใจที่นึกเป็นนึกว่าคุยเป็นกับคุยเป็นเรามันต้องเล่เจียงชาวบ้าน อันว่าชาวบ้านก็จะนับสนุนเราพอผลน้อยอันลงไปแล้วเป้ยันมันเป้รอยเปิดเส้นน่ะลงไปบัตรที่ใจไม่รู้ มันก็จะไม่เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นโลกผีคนใจมันต้องตึงแบบเนี้ยอันมึงแหละผู้ใหญ่อีมันใจกันได้แกมาตึงมาแล้วนี่เป๊กตั้งแล้ว เอ็มเอ็มร้อยอาชีพเอ็มร้อยอาชีพ มึงเนี่ยนู่น